เจอห้องมันเนี่ย
พี่นะ
ว่า
พี่นะ
ว่า
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
ไม่อะไร
สู้อย่างมีสไตล์
อ่ะ เรียกทำไมวะ
เปล่า
ไป
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
พี่ครับ
ตุกกำลังไกลเข้ามาก่อนว่า
เปลี่ยนเสียงเหอะ เปลี่ยนเสียงเหอะเสียงแก้วหูมาก
เมื่อกี้ก็เสียงปกตินะ
ได้ปืนแล้ว
ใครพาลงบนหลังคา
ไม่รู้
โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก โอ้ไม่มีปืนจะยิงกับเขายังไงอะไม่มีปืนนะ
มันต่อยเลย ช่วยใจ
ไม่ใช่ตัวเดียวเองเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวช็อตไหม ไม่ช็อตนะทุกคน ใครดินทาวะ
พี่สายลมเพื่อนรักเตอร์พูดทำไมเขาเรียกพี่นัท
มันบ้าครับผมคนนี้เขาบ้าเขาเรียกพี่นัทครับผมเขาเป็นคนบ้านะที่เรียกเขาเรียกไม่หยุดเลยอะ พี่สายลมรู้ยังว่าเขาเป็นคนบ้า เขาเรียกแล้วเขาไม่หยุดเขาเรียกไม่หยุดแล้วเขาก็ไม่ถามอะไรเขาก็เรียกอย่างนั้นแหละ
โอเค
เขาเป็นคนบ้าครับผม
พี่นัท
ว่า
หลาน พี่โม หลาน
<laughs> เฮ้ยไม่ช็อตดิ ไม่ช็อตอะทุกคน
พี่สายลมเพื่อนรักเตอร์พูดเขาคือใครคะ
ไปที่คลังแสง
เขาคือคนบ้าครับ
ไม่บอก ไม่บอก
โหศพเพียบตรงนี้อ่ะ
ไม่บอก
โอ้โห ดูศพดิทุกคน
ฮะ
ศพโคตรเยอะตรงเนี้ย
ฮะ
แต่ตัวมันอยู่ไหนอ่ะศพมันเยอะ ดูดิ ศพเยอะมาก โหมันยิงเกือบหมดแมปแล้วมั้งเนี่ยตรงเนี้ย แต่ตัวมันอยู่ไหนตัวมันไปไหนเนี่ยเจอแล้ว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  เจอแล้ว
อ้าว เว้ย ไม่ยิงเออ
Double kill.
ส่งรถทอไปแล้วมันไม่ใต้
เฮ้ยมีอีกแล้วเหรอ เฮ้ยคน
วิคน
พี่เตยยิงมาหน่อยไอ้ แทงน้ำเนี่ย
เจอคนเหมือนกัน แถมเขาใช้รถทอยด้วยโอ้
Triple kill.
ตายแล้วตายแล้ว โอ้โหโดนระเบิด
อุ้ยเฮียกูจะตายไหมเนี่ย
เต้นก่อนเต้นก่อน เต้นหน่อยรอบนึง
โอ้เต้น
ติ๊งตอง
พี่สายลมเพื่อนรักเตอร์พูดเสียงใคร
Quadra kill.
ไม่บอก
เสียงผมไง ผมโมทโม
โมทำโมด้วย
ใช่ ผมมาวันแรกครับแต่ก่อนผมเคยมาแล้วผมไม่ได้มานานละ ผมตัวตึงแห่งฟรีไฟพี่ไม่รู้หรอ
โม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 
ไม่เคยโม้ครับผม
โม
อย่าไปเชื่อคนบ้าอย่าไปเชื่อคนบ้า
โม ไม่เชื่อคำโม
พี่สายลมเพื่อนรักเตอร์พูดใช้พี่แตงไหม
ไม่ใช่อันนี้คนบ้าไม่ใช่พี่แตงนะพี่แตงไม่ใช่เป็นคนบ้านะ
ว้ามึงนี่ โอ้
ย่าตีมันเลยย่า
Team Wipeout.
ย่าตีมันเลย มันไม่อาบน้ำใช่ไหมย่ากี่วันแล้วย่ามันไม่อาบน้ำกี่วันแล้วย่า ย่าตีมันเลยไม่ยอมอาบน้ำย่า
โอ้ย
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
โอ้โหตัวตึงเข้าหัวแตกอีกแล้ว ตึงจัดประหลัดบอก
วิโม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 
Unstoppable.
โมโมโมใหญ่แล้ว
ย่ามันไม่ยอมอาบน้ำย่าต้องตีมันแล้วนะหลายวันแล้วย่าเป็นเดือนเกือบเดือนแล้วย่ามันไม่อาบน้ำ
โมใหญ่แล้ว อ่ะโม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  อย่าเห่าดิสัตว์
เอามันเลยย่าเอามันเลย เอามันไปอาบน้ำพร้อมหมาเลยย่า
Rampage.
พี่ทิวาพูดด้วยเล่นเล่นด้วย
ไม่อาบน้ำบ้านป้าพี่ดี
พี่สายลมเพื่อนรักเตอร์พูดทำไมเสียงดังจัง
เล่นด้วยมา ทำไมเสียงดังจังเหรอย่าพี่แตงเขาจะเอาหมาไปอาบน้ำพร้อมพี่แตง
หวายายไม่อยู่ พี่โมทโม
อย่าง
เออเยี่ยม
อะ อะไรวะ อย่างวะ
เปลี่ยนเสียงเหอะ
เป็นก็เสียงนี่เสียงปกตินะ
พี่ทิวาพูดยิงบอท
เปลี่ยนเสียงเหอะ
พี่ทิวายิงบอดเหรอพี่ทิวาจะเล่นด้วยเหรอมา เดี๋ยวพี่ชาวาเล่นด้วย
พี่นะ
พี่สายลมเพื่อนรักเตอร์พูดไหนบอกว่าไม่ใช้พี่แตง
อ๋อลืมไม่ใช่พี่แตงอันนี้คนบ้า
พี่ทิวาพูดใช่
อันนี้คนบ้านะทุกคนไม่ใช่พี่แตงนะ
ว้าวไม่ใช่พี่แตงก็มาเอาไอ้เหี้ย
<laughs> เขาไม่ใช่พี่แตงเขาคือคนบ้านะทุกคน
ไม่เหลือ
อะไรไม่เหลือ
ไม่ใช่พี่แตงไม่เหลือ
ไม่ใช่พี่แตงไม่เหลือ
โอเคผมไม่ใช่ชื่อแตงผมชื่อ อะไรไม่รู้ลืม
พี่สายลมเพื่อนรักเตอร์พูดพี่แตงแน่ๆ
พี่แตงแน่ๆเหรอ
<laughs> บายบาย
ย่าตีมันเลยย่าตีมันเลย หายไปไหนตัวหนึ่ง มันวิ่งหายไปไหนตัวหนึ่งอะ เอาตายซะแล้ว
เยี่ยมเลย
ตายซะแล้ว
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
พี่สายลมเพื่อนรักเตอร์พูดแล้วพี่แตงไปไหน
พี่แตงเหรอ
พี่ทิวาพูดเดี๋ยวมา
กำลัง เดี๋ยวมาครับผมพี่แตงเขากำลังคุยกับย่าอยู่ย่าเขากำลังบอกให้ไปอาบน้ำแต่พี่แตงไม่อาบ
ฮะ
เขากำลังต่อรองกับย่าเขาอยู่ว่าขออีก2 อาทิตย์ได้ไหมค่อยอาบน้ำเขากำลังต่อรองกันอยู่
อ้าว
เฮ้ย ใครเก็บของอ่ะ พี่ขวัญเก็บของเหรอ
คน คน คนเก็บของ
อ๋อไม่ใช่พี่ขวัญ ออกไม่ได้ดิเฮ้ยใครยิงอ่ะ
พี่สายลมเพื่อนรักเตอร์พูดคนที่เล่นกับพี่คือใครหรอ
พี่ขวัญไง
ไม่บอก
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ใครยิงพี่ขวัญอ่ะ
รถทอย
พี่แตงนั่นแหละ พี่แตงคนบ้าไงพี่ไม่รู้จักเหรอแตงคนบ้าฉายาเฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
รถทอย แม่งกู
หัวแตก เฮ้ยข้างหลังตัวหนึ่งพี่เต ง พี่แตงกูโดนละ
ไม่ช่วยโม้ย
ไอ้ไม่ตาย
เฮ้ยเนาะสู
โคตรโหด โหดจัดประหลัดบอก
อะไรยังบอกว่าพี่นัดโม้
ไม่โมโหดจริงดูดิคิวไป23ตัวแล้วทุกคน โคตรตึง23ตัว
โห23ตัว กูเห็น13ตัว
พี่สายลมเพื่อนรักเตอร์พูดทำไมต้องบอกว่าพี่แตงคนบ้า
ไม่ใช่พี่แตงคนบ้าบอกแตงคนบ้าฉายาเขาแตงคนบ้า
ฮะ
พี่ไม่รู้เหรอแตงคนบ้าน่ะ
ขออีกทีที่อี พี่นัทเคยติ้วไหม
พี่สายลมเพื่อนรักเตอร์พูดไม่ใช้
เคย อะไรไม่ใช้ไม่ใช้อะไรอะ
ไม่ใช่
ไม่ใช้อะไรอะ ไม่ใช้อะไรไม่ใช้ปืนไม่ใช้ดาบไม่ใช้มีด
ไม่ใช่รถทอย ไอ้เหี้ย
ฮะ รถไฟเป็นอะไร
ไม่บอก
เอ้า
ดูเอง
จะไปรู้เองได้ไงอ่ะไม่บอก
หรือ รู้นี่
ไม่บอกแล้วจะไปรู้ได้ไงวะ
รู้นี่
คืออะไรล่ะรู้เนี่ยคืออะไรอ่ะ คือหยังอ่ะ เฮ้ยไหนวะไม่ใช่ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละมันอยู่ไหนวะว่า
พี่นัท พี่นัท
เอ๊ะมันอยู่ไหนวะ
พี่นัท
ว่า โอ้เจอแล้ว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 สองตัว
พี่สายลมเพื่อนรักเตอร์พูดไปหาพี่แตงก่อนนะ
โอเคไปหาพี่แตงก่อนเลย
ฮะ
อยู่ไหนวะ
เหี้ยแหละ
เฮ้ยนี่ไง โอ้โหโคตรโหดเก็บไปสอง มาพี่อะไรนะ พี่อะไรนะ PYU อ่านว่าอะไรนะ PYU อ่านว่าอะไร ลืมละ มา PYU
อะไร
อ่านว่าอะไร
พี่สายลมเพื่อนรักเตอร์พูดมาแล้ว
มาแล้วมาเข้าเกมเลย เลขห้อง0635